สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Yellow Service ศูนย์บริการเรื่องรถครบวงจรนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขา บิ๊กซี ปัตตานีค่ะ Yellow Service ของเรามีบริการมากมายหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง เบรกคลัตช์ช่วงล่าง แบตเตอรี่ แอร์ แก๊ส ยาง แม็ก ด้วยทีมช่างมืออาชีพ พร้อมประเมินราคาและให้คำปรึกษาก่อนการตัดสินใจ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ อีกมากมาย สินค้าทุกชิ้นของเรามีการรับประกันและดูแลให้บริการตลอดอายุการใช้งานค่ะ และเรายังมีบริการตรวจเช็คฟรี สี่สิบ รายการแบบไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มาตรฐานการให้บริการที่ครองใจผู้ใช้รถมากกว่า ยี่สิบ ปี และเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เราดูแลรถของท่านเหมือนรถของเรา บริการไม่ประทับใจยินดีคืนเงิน มาตรฐานการบริการสำคัญที่สุด Yellow Service ครบจบในที่เดียว เชิญได้เลยนะคะที่ Yellow Service ทุกสาขา ขอบคุณค่ะ